ครัวคุณวีสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ค่ะวันนี้มีบ้านน็อคดาวน์ทรงปั้นหยามาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะอยากจะให้เพื่อนๆได้ชมเป็นแบบบ้านนะคะ คือทางเจ้าของบ้านไม่ประสงค์ที่จะแจ้งราคานะคะ ค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ เจ้าของโครงการมาส่งให้กับลูกค้านะคะ ค่ะก็คือว่ากำลังเก็บงานกันอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆตัวบ้านกันก่อนเลย ค่ะลักษณะฝาบ้านก็จะเป็นฝาเฟียมนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้ใหญ่มากจริงๆนะคะ ค่ะแล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ ค่ะความสูงของตัวบ้านก็จะอยู่ที่ 80 เซนนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้เป็นโครงสร้างไม้มะค่าทั้งหลังนะคะ กระเบื้องมุงหลังคาก็จะเป็นกระเบื้องลอนคู่นะคะ ค่ะสวยสวยสวยมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้ ค่ะบ้านหลังนี้ก็จะมีระเบียงอยู่ทางหน้าบ้านกับหลังบ้านนะคะ
เอาเครื่องมือก่อน
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ ค่ะอันนี้ลักษณะการทำบันไดนะคะ ก็จะตีปิดหมดเลย ค่ะขึ้นมาแล้วเราก็เจอระเบียงหน้าบ้านนะคะ กว้างความกว้างของระเบียงหน้าบ้านก็จะอยู่ที่2 คูณ 3 เมตรนะคะ ค่ะลักษณะการตีฝ้าเพดานอยู่ตรง หน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นแบบแนวเรียบ slope นะคะ ค่ะบ้านหลังนี้จะไม่มีห้องนอนนะคะ จะเป็นห้องโถงกว้างเลยนะคะ กว้างอยู่ที่ 10 เมตรคูณ 12 เมตรนะคะ ค่ะทำให้บ้านดูโล่งและโปร่งด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ประตู ห้องน้ำก็จะเป็นประตูสไลด์นะคะ ค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะกว้างอยู่ที่2 คูณ 3 เมตรนะคะ ช่างกำลังทาสีอยู่เลย ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหลังบ้านนะคะ กว้างอยู่ที่2 คูณ 3 เมตรนะคะ ค่ะ สรุปบ้านหลังนี้นะคะ เป็นทรงปั้นหยา โครงสร้างไม้มะค่าทั้งหลัง หลังคามุงกระเบื้องลอนคู่สูงอยู่ที่ 80 เซนนะคะ ค่ะ ระเบียงมี2ระเบียงนะคะ หน้าและหลังอยู่ที่2 คูณ 3 เมตร มี1ห้องโถงนะคะ10 คูณ 12 เมตร 1ห้องน้ำนะคะ กว้างอยู่ที่2 คูณ 3 เมตรนะคะ